สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมารีวิวบอนสีต้นหนึ่งแล้วก็มาทำการผ่าหัวขยายพันธุ์กันนะครับ บอนสีที่มีชื่อว่า เพชรเจ็ดสี แล้วก็บอนสีที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะฮะก็คือเพชรเจ็ดสีครับผมเพชรเจ็ดสี ใบใหญ่มากนะฮะเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีจะเป็นบอนด่างครับผมบอนด่างแล้วก็มีเม็ดสีแดงสีชมพูเป็นปื้นๆอยู่นะฮะก็เลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็เหมาะกับการเลี้ยงในตู้มากกว่าข้างนอกนะครับผมเคยเลี้ยงนอกตู้แล้วเจอลมแล้วด้วยก้านใบเขาค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ใบใหญ่เนี่ยรับน้ำหนักมากทำให้ก้านฉีกเลยนะต้นนี้ก็เลยไม่เหมาะกับการเลี้ยงนอกตู้เท่าไหร่เลี้ยงในตู้ดีกว่านะครับลักษณะก็คือก้านใบมีสีดำครับก็ไม่เชิงดำมากเป็นคล้ายๆกับเปลือกมังคุดก้านใบนะครับแล้วก็ค่อนข้างสูงสวยใบใหญ่แล้วก็เลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวมากๆนะฮะเพชรเจ็ดสีเนี่ยก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ ก็ถ้ามันด่างแบบเทพๆด่างครึ่งด่างขาวด่างแบบดีๆราคาก็จะแพงหลักหมื่นหลักพันเหมือนกันนะครับขึ้นไปแต่ถ้ามันแบบว่าเป็นเขียวๆทั้งหมดเนี่ยเอามาลุ้นด่างก็จะถูกหน่อยก็ขึ้นอยู่กับความด่าง บอนสีด่างเนี่ยจะเป็นบอนที่น่าเล่นมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะลงทุนว่า ซื้อบอนสีมาขายไปหรือว่าซื้อมาลงทุนเนี่ยแนะนำบอนด่างเพราะว่ามันล้ออิงกับไม้ด่างนั่นแหละนะครับบางคนที่เขาเลี้ยงเก่งๆเนี่ยเขาจะเป็นด่างแบบครึ่งนึงเลยนะด่างฮาล์ฟเลยครับแต่เราก็เลี้ยงแบบว่าตา <laughs> มความรู้ที่เรามีไม่ได้มีเทคนิคอะไรหรอกครับเลี้ยงไปเรื่อยๆเขาก็ด่างในแบบฉบับแบบนี้แหละนะครับ ก้านใบใหญ่นะต้องบอกว่า เพชรเจ็ดสีเนี่ยใบจะใหญ่แล้วก็ก้านสูงมากเวลาอยู่ในตู้เนี่ยไม่ค่อยเป็นมิตรกับเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่าตัวเขาอะสูงใหญ่แล้วก็จะเบียดเพื่อนๆ <laughs> บังแสงแดดเพื่อนๆแล้วก็เบียดเพื่อนๆนะครับพูดง่ายว่าคือสูงกว่าใครเพื่อนแล้วก็เด่นออกมาเลยนะฮะทำให้บอนสีอื่นๆเนี่ยถูกเบียดบังไปเพชรเจ็ดสีต้นนี้เราเลี้ยงกันมาครบ6เดือนแล้วนะฮะครบ6เดือนแล้วใบจะค่อนข้างใหญ่อย่างที่เห็นเลย พอ6เดือนแล้วปั๊บเราก็จะทำการขยายแต่ถ้าคนไม่ชอบผ่าหัวก็ไม่เป็นไรนะครับเราเก็บ ไว้แยกหน่อก็ได้นะครับเอาป้ายชื่อเขาออกเพชรเจ็ดสี แล้วก็ปกติเนี่ยใบเขาจะไม่สวยไหมครับเขาจะต้องมี เขาเรียกว่าที่เป็นลวดคล้ายๆกับไม้ที่ดัดให้มันสวยแบบนี้มันจะเป็นทรงที่สวย แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นไม้ค้ำใบบอนไม้ค้ำบอนไม้ค้ำบอนนะก็จะจัดเพื่อได้รูปให้สวยขึ้นนะฮะก็คือเพชรเจ็ดสีตัวนี้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็นำต้นบอนสีเราออกจากกระถางก่อนนะฮะ ก็รวบก้านใบ จะได้ไม่หักนะครับ แล้วก็ทำการดึงออกมาจากกระถาง แบบนี้เลยนะฮะ แล้ว คือก้านใบเขาสูงแล้วก็ใหญ่นะฮะทำให้ โดนลมแล้วก็จะโยกหน่อย แล้วก็เคลียร์ดินออกนะดินส่วนมากก็จะเป็นใบก้ามปูครับไม่มีอะไรเป็นดินใบก้ามปู ดินดำผสมใบก้ามปูแล้วก็ใส่มูลไส้เดือนนิดหน่อยไม่ต้องใส่มูลไส้เดือนเยอะนะครับหลายๆท่านถามมาก็ พอใส่เยอะเนี่ยเขาจะ เป็นลาเราก็ใส่แค่นิดหน่อยสัก1ช้อนโต๊ะนะฮะผสมดินปลูกลงไป โอ้หัวใหญ่มากเลย โอ้หัวใหญ่มากเลยครับมีหน่อมีเขี้ยวเยอะมาก โอ้ได้หลายต้นเลยนะครับวันนี้เราขยายพันธุ์เพชรเจ็ดสีได้หลายต้นเลย แล้วก็ล้างน้ำครับนำ ต้นบอนสีเราล้างน้ำ โอ้หัวใหญ่มากเลยครับหัวใหญ่มาก คุ้มค่ากับการเลี้ยงมา6 เดือนเลยมาดูหัว เพชรเจ็ดสีใกล้ๆกันครับโอ้หัวใหญ่เขี้ยวเยอะครับ หัวใหญ่แล้วก็เขี้ยวเยอะมาก โหได้หลายต้นแน่เลยวันนี้ เราก็เตรียมน้ำปูนแดงนะครับแล้วก็มีดเอาไว้ผ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นบอนสีที่เราเพิ่งล้างรากมานะครับ เขาอาจจะ เฉาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเขาโดนล้างรากแล้วเขาเดี๋ยวก็ฟื้นถ้าใบใหญ่เขียวๆเงี้ยเขาจะฟื้นเร็วครับถ้าใบใหญ่เขียวๆเงี้ยเขาจะฟื้นเร็ว มาเราก็จะทำการตัด หัวใหญ่มาก จริงๆแล้วหัวใหญ่นะรู้สึกดีใจที่เราเลี้ยงบอนแล้วก็หัวใหญ่อย่างนี้เราจะได้หลายต้นนะครับพอได้หลายต้นเนี่ยก็จะคุ้มค่า กับการเลี้ยงบอนนะครับเราจะตัดเพื่อเอา จอมไว้นะครับเพื่อเก็บจอมไว้ ปลูกต่อ ปึ๊บ อันนี้จะเป็นจอมนะครับเราก็จะเอาปูนแดงทาขอให้ไปลากติดมาหน่อยครับ เอาปูนแดงทาแบบนี้นะฮะ โอเคอันนี้คือไม้จอมนะฮะ แล้วเราก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็นำไม้จอมเราลงปลูกปกติเลยนะครับแบบนี้ เราก็จะเก็บไว้รอผึ่งให้แห้งจากนั้นเราก็จะทำการตัดราก ออกให้หมดครับตัดรากออกให้หมดเลยใช้มีดคัตเตอร์นี่แหละค่อยๆตัดครับผมค่อยๆเคลียร์รากออกให้หมดให้เหลือเฉพาะหัวนะฮะเขี้ยวเยอะมาก รู้สึกดีใจนะฮะ อย่างนี้คือได้หลายต้นเลย บางเขี้ยวก็กำลังจะกลายเป็นหน่อ ก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆชิวๆครับ และนี่ก็คือหัวบอนสีนะฮะที่เราเพิ่งทำการ ตัดจอมไป สังเกตไหมว่าเขี้ยวจะเยอะมากเขี้ยวจะเยอะมากอันนี้คือเขี้ยวนะฮะนี่ตรงนี้ เขี้ยวเยอะมากแล้วก็หัวใหญ่มาก โอ้ได้หลายต้นเลยแหละนะฮะเดี๋ยวเราจะแคะเขี้ยวกันก่อนเนาะอันนี้ก็เขี้ยวเหมือนกันนะครับตรงนี้ การแคะเขี้ยวคือมีโอกาสโตมากกว่าอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็เขี้ยวเหมือนกัน เราจะใช้ใบมีดโกนหนวดแบบนี้นะฮะมาตัดเขี้ยวออกก่อน ไฟที่เราตัดเขี้ยวคือโอกาสที่บอนสีจะงอกเนี่ยจะดีกว่าที่ไม่มีเขี้ยวนะครับเราจะเอาเขี้ยวออกก่อนตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับตัดเขี้ยวออกก่อน อันนี้1เขี้ยวครับเราก็จะแยกเขี้ยวไว้แบบนี้1เขี้ยวครับ แล้วก็หาเขี้ยวอีกถ้ามีเขี้ยวเราก็ทำการแยกเขี้ยวไว้นะโอ้หล่น <laughs> นี่เขี้ยวหนึ่งครับ คือมันนูนๆขึ้นมาถ้าเราสังเกตอะพอมันนูนๆขึ้นมาเราก็ทำการตัดเขี้ยวออก อันนี้2เขี้ยวครับ อันนี้จะโอกาสเกิดมากกว่านะโอกาสเกิดจะเร็วกว่าด้วย2แล้วนะอันนี้ก็จะ3เขี้ยวครับ3เขี้ยว อันนี้3เขี้ยวแล้ว พอเราแคะเขี้ยวเสร็จแล้วก็นำมาหั่นปกติเลยนะครับทีนี้ก็หั่นปกติเลยคือผ่าแบบปกติเลยนะครับ ใช้ใบมีดโกนนะครับแบบนี้แหละ แต่ถ้ามันใหญ่ไปใบมีดไม่ได้เราก็ใช้มีดคัตเตอร์ครับเพราะว่าหัวเขาใหญ่มาก อย่างนี้เลยครับ นี่เลยหั่นไปเลยครับหั่นไปเลย นี่หั่นไปเลยนะฮะ โอเคนะครับจากนั้นเราก็นำไปล้างครับหั่นที่มันติดเนื้อข้างนอกมาด้วยครับแล้วก็นำไปล้าง นำชิ้นบอนเรามาล้างน้ำให้สะอาดนะครับใช้น้ำฉีดเบาๆให้สะอาด ให้หมดน้ำยางนะครับ หลังล้างน้ำให้สะอาดจนหมดยางแล้วนะครับถ้าเราจับดูแล้วมันไม่เหนียวเหนียวเนี่ยเราเอามือจับชิ้นบอนได้นะครับมันจะไม่เหนียวหน่อยเราก็นำชิ้นบอนเรามาแช่น้ำปูนแดงนะน้ำปูนแดงเอาปูนแดงมาละลายน้ำนะครับเราแช่ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งอันนี้แล้วแต่ผมจะแช่ประมาณ 5-10 นาทีครับ ก็นำชิ้นบอนลงไปในนี้เลยนะฮะเพื่อกันเชื้อรา คนที่หน่อยครับแล้วก็ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง เราแช่น้ำปูนใสหรือว่าน้ำปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เราก็มาตั้งผึ่งลมให้แห้งครับตั้งทิ้งไว้เฉยๆผึ่งลมให้แห้งบางท่านอาจจะไปวางบนกระดาษทิชชู่ก็ได้ครับบางท่านอาจจะไปวางบนกระดาษหนังสือพิมพ์วางบนอะไรต่างๆนะเพื่อให้ชิ้นบอนเราแห้งตอนนี้เรารอให้ชิ้นบอนเราแห้งนะครับส่วนผมเนี่ยก็จะตั้งไว้แล้วก็ให้ลมพัดเข้าพัดออกแล้วให้ชิ้นเขาแห้งแล้วก็ไปวางบนวัสดุชำนะครับทีนี้ใครจะแช่น้ำยาเร่งรากหลังจากนี้ก็ได้แต่ว่าผมไม่ได้แช่แล้วนะผมว่ามันสิ้นเปลืองเราจะลดต้นทุนกันครับ หลังจากที่เรานำชิ้นบอนตากลมจนแห้งแล้วนะครับจนแห้งแล้วนะเราก็ทำการตักชิ้นบอนเราเนี่ยวางลงบนวัสดุชำครับวันนี้เราจะใช้ขุยมะพร้าวนะฮะ ขุยมะพร้าวหันด้านสีขาวเนี่ยสัมผัสกับวัสดุชำแล้วก็กดลงไปนิดนึงนะครับถ้ามีเขี้ยวหันเขี้ยวขึ้นฟ้านะครับแบบนี้อย่างนี้จะเกิดดีถ้ามีเขี้ยวอย่างเงี้ยจะเกิดง่ายครับจะเกิดง่าย วางลงไปอย่างนี้เลยนะฮะหันด้านสีขาวสัมผัสกับวัสดุชำกดไปนิดนึงแล้วหันเขี้ยวขึ้นฟ้าก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆตัก ชิวๆใช้ชีวิตสโลไลฟ์ช้าๆค่อยๆทำอย่างนี้นะฮะนี่แบบนี้ เพชรเจ็ดสีต้นนี้จะได้เยอะหน่อยนะฮะเราจะเน้นแบบเคี่ยวเลยเน้นอัตราการงอกที่สูงเลยนะฮะจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ครับแล้วก็เขียนชื่อบอนสีว่าเพชรเจ็ดสี24 ชิ้นวันที่16 กันยา64ครับ แล้วก็อีกเดือนหนึ่งค่อยมาดูว่าจะงอกกี่ชิ้นส่วนต้นแม่ที่เป็นไม้จอมนะครับเราก็ปลูกลงใส่กระถางเดิมขอให้มีรากแล้วก็มีเนื้อตรงไหนบริเวณโคนต้นนิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นนะใช้เวลาประมาณสัก1 สัปดาห์เดี๋ยวฟื้นแล้วก็สดชื่นเลยเทคนิคที่ผมใช้ประจำที่ทำให้ต้นแม่ฟื้นคืนชีพอย่างรวดเร็วก็คือใช้น้ำฝนในการรองใช้น้ำฝนนะครับน้ำฝนเนี่ยจะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยสดชื่นมากกว่าน้ำประปาถ้าเป็นน้ำประปาก็แนะนำให้ตั้งทิ้งไว้สักประมาณ5 วันแล้วค่อยเอามาใช้เห็นไหมครับว่าการผ่าหัวบอนสีนี่ง่ายมากๆเราไม่จำเป็นต้องล้มต้นแม่นะครับเดี๋ยวต้นแม่ก็จะฟื้นแล้วก็กลับมาสดชื่นพร้อมออกลูกออกหลานให้เราได้เอาไปขายเอาไปแบ่งปันได้เรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบผ่าหัวก็รอหน่อแล้วก็แยกหน่อก็ได้เหมือนกันสำหรับคนที่รักต้นไม้นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วอยู่บ้านทำสวนบอนสีวันนี้อยู่กับบอนสีที่มีชื่อว่าเพชรเจ็ดสีครับผมสวัสดีครับ